เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ระวังหลุดระวังหลุด
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
โคตรใหญ่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว
เซียนเติ้ลครับเซียนเติ้ล
เดี๋ยว
ระวังระวัง
น่ะน่ะน่ะ
ไหน
น่ะน่ะฝันน่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
นั่นแหละ
สวิงหักเลย
โอ้โหสวิงมากอะ
เดี๋ยวใจเย็น
6เกือบ10ได้ปะ
ไม่ถึงนะ โอ้โหแรงดีเกิน เปิดแล้วรอให้เอาขึ้นไปก่อน โอ้โหแรงดีเกินว่ะ
หากำลังยืนตีปลอมสวิงหักเลยท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหของจริงอะ
กลับบ้านเลยไหม
แน่นอน
แน่นอนกูก็กลับแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คงกลับบ้านแล้ว
โชว์โชว์โชว์
เดี๋ยว
อุ้ยโอ้ยตัวเริ่มเลยงัดอันนี้เลยอะ
สวิงหัก
วัดซ้ำไปหลายทีเลยอะ
เต็มเที่ยวเลย
ไอ้จิ้มเห็นนะกูก็ได้ใหญ่กว่ามึงอยู่ดีแหละ
โอ้ย ดูดิเต็มเงี้ยงเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันจะพูดนายแล้วตัวเนี้ย
เต็มเงี้ยง
เกือบหลุดแล้วเนี่ยนี่เบ็ดออกมาแล้ว ไว้นี่ปะ
ขอจับหน่อยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
จับหน่อยจับหน่อยดู กำลังยืนตีปลอมอยู่เลย
กูบอกแล้วมันมี
งัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ตัวนี้
78
ประมาณ7อะ
ปลาเขาเราเทปะเนี่ย
โอ้ยหลุดง่ายจังวะ
ว้าว yes
เย็ดโดยังเหนื่อย
โชว์สวิงดิโชว์สวิงดิ
นี่ครับสวิงงอเลยครับ
หัก
ขอถือหน่อยสิ
ปลาใครครับเนี่ย
โอ้ยทำไมแข็งจังวะ
แป๊บนึง
เอา
ได้แล้วได้แล้ว
ดีๆนะอยู่ใกล้น้ำ <laughs> โอ้ยปลาเข่าเราเท่
ย้อนแสงมาทางนี้หน่อย
ของจริงครับโอ้โห
ปลาเข่าเราเท่โอ้ย
โคตรเหนื่อยเลยอะ งัดยังยากอะ
เบรกอย่างแน่นวิ่งเบรกออกเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
มีตัวขยับอยู่
โอ้ยฝากติดตามผลงานนี่ครับช็อตนี้สุดเด็ด
พานเต้นมือหักครับจังหวะนี้7-8ได้
กำลังงานเลย
หลังจากตามมา2 วันนะครับ
ตามมา2 วันครับไซส์ใหญ่
เมื่อวานนะก็ได้ป๊อกไป
ไซส์นี้มี 7-8 นะครับ
โอ้ยใหญ่กว่าพานตีมรอบนั้นแล้วกัน
4-5 ตกอันดับเลยกู
โอ้โห
ไม่ได้ขิงนะ ใหญ่ครับ
ปลาเขาเราเท่ โอ้โห
พานตีมมาปลาขาวละเท่นี่ปลาผมนะ
เอ้ยฝากติดตามเลยครับ
จุบุจุบุ
เอ้
ปิง